เสียงฮือฮาในสนามยังคงดังก้องแม้การแข่งขันจะเริ่มต้นมาสักพัก แต่ทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่เกมวอลเลย์บอลธรรมดา หากเป็นแมตช์เปิดสนามที่ทั้งประเทศเฝ้ารอ เพราะซีเกมส์ 2025 ครั้งนี้จัดขึ้นในบ้านของตัวเอง ความคาดหวังจึงทวีคูณขึ้นหลายเท่า บัตรที่นั่งถูกขายหมดตั้งแต่ยังไม่ถึงวันแข่งจริง บางคนเดินทางจากต่างจังหวัดมาตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อจับจองจุดที่ดีที่สุดสำหรับการมองเห็นความงดงามของทีมชาติไทยหญิงในแบบที่หลายคนบอกว่าคือ ยุคใหม่ที่อัดแน่นไปด้วยทั้งตัวเก๋าและดาวรุ่งไฟแรง ก่อนเริ่มการแข่งขันไม่กี่นาทีบรรยากาศรอบสนามเต็มไปด้วยธงชาติไทยชูขึ้นเหนือหัวเหมือนทะเลธงสีแดงขาวน้ำเงิน เสียงเพลงปลุกใจดังคลอพร้อมเสียงเชียร์ที่เป็นจังหวะเดียวกัน ราวกับว่าทุกคนอยู่ในอารมณ์เดียวกัน ความตื่นเต้นความหวังและศรัทธาในทีมสาวไทยที่ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังในเวทีซีเกมมาหลายปีติดต่อกัน เมื่อผู้เล่นทั้งสองทีมเดินเข้าสู่สนาม เสียงเฮดังสนั่นจนพื้นสั่นสายตาทุกคู่จ้องไปยังแถวผู้เล่นไทยที่ก้าวออกมาด้วยสีหน้ามุ่งมั่น เหมือนบอกเป็นนัยว่าวันนี้พวกเธอไม่ได้มาแค่เพื่อชนะ แต่จะมอบเกมแรกที่ทั้งประเทศต้องจำไปอีกนาน ความมั่นใจแผ่ซ่านออกมาจากแต่ละก้าวของผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักที่แฟนบอลรู้จักดี หรือดาวรุ่งที่กำลังพิสูจน์ว่าแพสอชันของคนรุ่นใหม่ก็สามารถก้าวมาเป็นนักกีฬาทีมชาติได้อย่างสง่างาม เสียงนกหวีดแรกดังขึ้นและเกมเริ่มต้นขึ้นอย่างสนุกสนาน สิงคโปร์เปิดเกมพยายามตีโต้กลับเหมือนจะสร้างเซอร์ไพรส์แต่สาวไทยตั้งรับได้ดีความนิ่งของผู้เล่นไทยแสดงออกมาตั้งแต่ต้นเกม บอลแรกไหลลื่นจนเซตเตอร์สามารถกระจายบอลได้ตามใจต้องการ และจังหวะการบุกก็เฉียบคมจนกองเชียร์ส่งเสียงดีใจแทบไม่หยุด ทุกครั้งที่บอลถูกยกขึ้นเพื่อโจมตี ฝั่งไทยเหมือนสร้างแรงดันมหาศาลให้คู่แข่ง ต้องถอยรับแทบทุกจังหวะในช่วงแต้มแรกทั้งคู่ยังสูสีแต้มไล่กันพอให้แฟนๆลุ้นแต่เมื่อเกมผ่านไปไทยเริ่มจับจังหวะได้ ก็เทคะแนนทิ้งห่างอย่างเหนือชั้น ตัวรุกด้านนอกของไทยใช้ความเร็วและพลังตบผ่านบล็อกของสิงคโปร์หลายครั้ง เล่นงานแนวรับแทบหมดแรงตามบอลขณะที่บอลเร็วก็ยังเป็นจุดเด่นที่คู่แข่งตามจับไม่ได้ ผู้เล่นสิงคโปร์เริ่มเสียสมาธิจากความกดดันทำให้เกิดความผิดพลาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งตีออกรับบอลแรกไม่เข้าและส่งบอลไม่แม่น การที่ไทยนำห่างทำให้แฟนบอลมั่นใจมากขึ้น เสียงเชียร์จึงดังขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นพลังผลักให้สาวไทยยิ่งมั่นใจในการเล่น เซตแรกไทยปิดเกมได้อย่างเฉียบคมแบบไม่ให้โอกาสอีกฝ่ายได้ลุ้นมากนัก เมื่อเข้าสู่เซตที่ 2 แรงเชียร์เพิ่มระดับขึ้นมากกว่าเดิม เหมือนทุกคนรู้ว่าเซตนี้สำคัญเพราะจะเป็นการสร้างความได้เปรียบทางจิตใจแบบเบ็ดเสร็จ และสาวไทยก็ไม่ทำให้ผิดหวังเริ่มต้นเซตด้วยการทำแต้มอย่างรวดเร็ว ใช้การเสิร์ฟที่หนักและแม่นบีบให้สิงคโปร์ต้องเล่นบอลยากขึ้น ทำให้การรุกของฝ่ายตรงข้ามลดความอันตรายลงอย่างเห็นได้ชัด ไทยจึงสามารถตั้งบล็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ละจังหวะที่บล็อกปิดลงมาทำให้คนดูแทบลุกขึ้นพร้อมกัน ส่งเสียงเฮอย่างสะใจที่สุดเหมือนพลังทั้งสนามถูกดึงไว้ด้วยแรงเดียว การประสานงานในทีมชาติไทยดูลงตัวกว่าที่หลายคนคาดไว้ แม้จะมีการผสมรุ่นเก่ารุ่นใหม่ แต่ทุกคนเล่นเข้าขากันอย่างไหลลื่นแบบไม่สะดุด การยืนตำแหน่งบทบาทในสนามการวิ่งเข้าทำทุกอย่างถูกจัดไว้อย่างเป็นระบบ เหมือนทีมที่ผ่านการซ้อมหนักและเข้าใจแท็กติกเป็นอย่างดี การโจมตีของไทยจึงหลากหลายจนคู่แข่งตามเดาแทบไม่ได้ว่าจะมาแบบไหน ทั้งบอลเร็วบอลโค้งบอลมุมยาก และการหยอดที่ทำลายจังหวะเกมของสิงคโปร์ได้หลายครั้ง ความได้เปรียบเริ่มมากขึ้นเมื่อไทยนำ 15-7 คะแนนพุ่งต่อเนื่องราวกับเกิดสวิตช์ความมั่นใจที่ถูกเปิดจนสุด ปฏิกิริยาของทีมสิงคโปร์เริ่มเห็นความเหนื่อยล้า ซึ่งแตกต่างจากไทยที่ยังดูสดและเปี่ยมพลัง นักตบสาวไทยยังคงเดินหน้าเล่นด้วยความมั่นคง เซตเตอร์ยังยกบอลอย่างนิ่งและแม่นยำเหมือนเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมมาอย่างดีทำให้ผู้เล่นในตำแหน่งต่างๆเข้าตีได้ง่ายขึ้นไทยจบเซตที่ 2 ด้วยคะแนนที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนทำให้แฟนๆในสนามรู้ว่าชัยชนะกำลังเข้าใกล้ แต่สิ่งที่ทุกคนยังอยากเห็นคือการปิดเกมแบบสมบูรณ์แบบที่สุด เซตที่ 3 ถูกจับตามองเป็นพิเศษเพราะหลายทีมมักผ่อนเกมเมื่อขึ้นนำ 2-0 แต่ทีมสาวไทยกลับเริ่มต้นเซตนี้ด้วยความดุดันมากกว่าเดิมเหมือนต้องการตอกย้ำว่าไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือการประกาศความเหนือชั้นในฐานะแชมป์เก่าและเจ้าภาพ เซตนี้เพียงไม่กี่จังหวะไทยก็สามารถนำไป 5-0 อย่างรวดเร็ว การเสิร์ฟที่กดดันจนฝ่ายตรงข้ามรับไม่ได้หลายครั้งทำให้แฟนแฟนส่งเสียงดังเหมือนระเบิดพลังความดีใจไม่มีหยุด จังหวะบุกของไทยยังคงโหดต่อเนื่อง การตบแต่ละครั้งเหมือนลูกกระสุนที่พุ่งผ่านบล็อกสิงคโปร์แบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อคู่แข่งพยายามปรับแผนเพื่อตั้งรับ ไทยก็ปรับจังหวะการโจมตีด้วยลูกหยอด ตบผ่อนแรงและลูกฉีกมุมทำให้สิงคโปร์ไม่สามารถอ่านเกมได้เลยจนความหวังในการตีโต้กลับแทบไม่มีเหลือ แฟนบอลในสนามเริ่มเห็นภาพชัดเจนว่าชัยชนะแบบขาดลอยกำลังมา ทุกครั้งที่ไทยทำแต้มได้เสียงเฮดังจนผู้ชมหลายคนยืนขึ้นโดยไม่รู้ตัว บางมุมของสนามมีคนกอดกันด้วยความดีใจ บางคนถึงขั้นน้ำตาไหลด้วยความปลาบปลื้ม เพราะนี่ไม่ใช่แค่เกมกีฬาแต่เป็นความสุขความภูมิใจและความผูกพันที่แฟนวอลเลย์บอลไทยมีต่อทีมชาติไทยมายาวนาน เมื่อแต้มใกล้ถึง 25 ความคึกคักในสนามก็ยิ่งทวีขึ้น ทุกคนยืนขึ้นพร้อมกันเพื่อรอจังหวะปิดเกม และสุดท้ายลูกตบสุดท้ายของไทยก็ผ่านบล็อกลงพื้นแบบหมดสิ้นข้อสงสัย กลายเป็นแต้มที่ทั้งสนามดีดขึ้นราวกับระเบิดพลังแห่งความสุข เสียงเฮดังที่สุดในค่ำคืนนั้นสาวไทยรวมตัวกันตรงกลางสนามด้วยสีหน้าแห่งความสุขและความโล่งใจที่ภารกิจแรกของซีเกมผ่านไปอย่างงดงามเกินคาด ชัยชนะ 3-0 ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับทีมชาติไทยที่เหนือกว่าสิงคโปร์อยู่มาก แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลภูมิใจคือฟอร์มการเล่นที่เปี่ยมพลัง ความมั่นใจการประสานงานที่ยอดเยี่ยม และการแสดงให้เห็นว่าทีมชุดนี้กำลังเติบโตในทิศทางที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าที่เคย ความเป็นหนึ่งเดียวของนักกีฬาแต่ละคนถูกถ่ายทอดออกมาผ่านจังหวะบอลทุกลูก เหมือนบอกให้ทั้งภูมิภาครู้ว่าไทยยังคงเป็นทีมที่ยากจะโค่นล้ม การเปิดตัวอย่างสวยงามครั้งนี้จึงกลายเป็นสัญญาณสำคัญขององค์การป้องกันแชมป์เหรียญทองในบ้าน หลังเกมนักกีฬาไทยหลายคนได้รับเสียงปรบมือระลอกใหญ่จากแฟนๆ โดยเฉพาะผู้เล่นดาวรุ่งที่ได้โอกาสลงสนามและทำผลงานได้ดีอย่างน่าทึ่ง เคมีของทีมดูสดใหม่การสื่อสารในสนามราบรื่นและทุกคนมีบทบาทที่ชัดเจนทำให้หลายคนเริ่มมองเห็นภาพอนาคตของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่จะยืนหยัดได้อย่างแข็งแรงในเวทีระดับเอเชียและระดับโลกต่อไป ขณะเดียวกันตัวเก่าในทีมก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงชั้นเชิง ประสบการณ์และภาวะผู้นำที่คอยประคองน้องใหม่ให้อยู่ในจังหวะที่ถูกต้อง จึงเกิดเป็นความสมดุลที่น่าชื่นชมที่สุด ชัยชนะนัดเปิดสนามครั้งนี้ไม่ใช่เพียงผลการแข่งขันที่สวยงาม แต่ยังเป็นแรงผลักดันทางจิตใจที่สำคัญของทีม ที่จะต้องเผชิญกับแมตช์ที่ยากขึ้นเรื่อยๆ ในรอบต่อไปและเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทั้งประเทศที่กำลังส่งแรงเชียร์ผ่านหน้าจอทีวีหรือจากข้างสนาม ความรู้สึกของทุกคนหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในค่ำคืนนี้ เหมือนพูดโดยไม่ต้องใช้คำว่าเราจะเดินไปด้วยกันจนถึงเหรียญทอง หลังจบแมตช์ภาพจากกล้องจับไปยังแฟนบอลที่ยังไม่ยอมกลับ ทุกคนยังคงยืนโบกธงชาติไทยขับร้องเพลงเชียร์บางคนเดินไปที่ริมรั้วเพื่อรอทักทายนักกีฬา หลายครอบครัวยิ้มกันทั้งน้ำตาเพราะได้เห็นลูกหลานของชาติเล่นด้วยหัวใจ และยังคงความเป็นทีมที่มุ่งมั่นมาเสมอ ความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเกิดขึ้นในทุกเกม มันเกิดจากความรักความศรัทธาและการสนับสนุนที่ทีมชาติไทยได้รับมายาวนาน ความผูกพันที่ก่อร่างสร้างตัวจากชัยชนะ ความพ่ายแพ้และความพยายามอันไม่สิ้นสุดของนักกีฬาไทยทุกยุค ทุกสมัยจึงไม่น่าแปลกใจที่ค่ำคืนนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่คนไทยจะจดจำไปนานแสนนาน เมื่อไฟในสนามค่อยๆหรี่ลงและผู้ชมทยอยกลับบ้านหลายคนยังคงพูดคุยถึงเกมนี้ผ่านโซเชียลมีเดีย ภาพคลิปไฮไลท์ถูกแชร์เป็นหมื่นครั้ง ติดเทรนด์ในเวลาไม่นานและทุกโพสต์ล้วนเต็มไปด้วยข้อความชื่นชม ทีมสาวไทยในวันนี้ไม่เพียงแค่ชนะ แต่พวกเธอทำให้คนไทยได้รู้สึกว่าพลังจากหัวใจของนักกีฬาสามารถทำให้ทั้งประเทศยิ้มได้ แม้ซีเกมเพิ่งเริ่มต้นแต่ค่ำคืนนี้ได้ประกาศชัดว่าไทยพร้อมจะเดินหน้าเก็บชัยชนะต่อไป และแฟนบอลก็ตั้งตารอเกมถัดไปด้วยความหวังมากกว่าเดิม ทุกสายตากำลังจับจ้องว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสาวไทยเผชิญหน้าคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า แต่หนึ่งสิ่งที่ทุกคนเชื่อเหมือนกันคือ ทีมชาติไทยจะสู้เต็มที่ทุกแต้ม เพราะนี่คือทีมที่เล่นด้วยหัวใจมาตลอด ในที่สุดค่ำคืนแห่งชัยชนะนี้ปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์ แต่พลังของมันยังคงอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของซีเกม 2025 ที่ยังมีเรื่องราวให้ติดตามอีกมากมาย แต่ในวันนี้ทีมชาติไทยหญิงได้สร้างแรงกระเพื่อมที่ส่งไปทั่วประเทศ และความภูมิใจนี้จะไม่จางหายง่ายๆ